เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ตัวบ้านก็ยังสภาพดีนะครับ เป็นบ้าน2ชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูน พื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวครับ เหลือที่ไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนปลูกบ้านเพิ่มได้เป็นหลังเลย2งานอยู่25ตารางวา ตัวบ้านขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีโรงจอดรถให้เรียบร้อย ระเบียงด้านหน้าครับระเบียงบันไดทำไว้อย่างดีสวยงามสีฟ้าแดง ชั้นบนเป็นพื้นนะครับ มีพื้นที่เหลือหลังบ้านนะครับ พื้นที่เหลือรอบบ้านครับ ไม่ติดกำแพงมีที่เหลือไว้ทำประโยชน์ ไว้เป็นลานซักล้างตากผ้า ล้างจานกันได้ครับ ปลูกต้นหมากต้นไม้ มีของแถมให้ด้วยนะครับ อย่างเช่นแอร์2ตัวด้านหน้าติดถนนครับ ด้านข้างติดทางสาธารณประโยชน์แต่ว่าติดถนน2ด้านนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้า เข้าไปจากถนนใหญ่นิดเดียวนะครับ เป็นทางสาธารณะ ห่างตลาดห่างเซเว่น ห่างถนน4เลนนิดเดียวไม่ไกล เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนส4จ ใช้เวลาเดินทางไปโคราชแค่ 20 นาทีเท่านั้นเอง สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่โนนไทยจังหวัดนครราชสีมา น้ำไฟพร้อมครับ ขายถูกๆพร้อมโอนเพียง 1,200,000 บาทเท่านั้นนะครับ เจ้าของขายเองติดต่อเจ้าของได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ